สวัสดีค่ะ แป้งนะคะ นิสราบุญยกลัมภะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แป้งอยากจะแบ่งปันพระพรนะคะ แล้วก็ขอบคุณพระเจ้า สำหรับพระพรที่พระเจ้าทรงอวยพรแป้งในเรื่องของการงานนะคะ ก็อยากจะแบ่งปันพี่น้องว่าช่วงก่อนหน้านี้นะคะ แป้งเองเนี่ยก็เคยทำงานประจำ แล้วก็มีเหตุที่จะต้องออกมานะคะ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยแป้งเองก็ปรารถนาจะกลับไปทำงานประจำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วแป้งเองก็ได้ส่งเรซูเม่นะคะ ไปในหลายๆบริษัท มากกว่า สามสิบ บริษัทอะค่ะ ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ย เอ่อ เราคาดหวังว่าเราจะได้งานที่ดีนะคะ เหมือนที่เราเคยทำมา เพราะว่าแป้งเองก็มีประสบการณ์ในการทำงานมาหลายๆที่เนาะ แล้วก็หลายๆด้านเลยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ marketing เป็นเซลล์นะคะ หรือว่าการดูแลลูกค้าการประสานงานต่างประเทศนะคะ ก็ทำมาหลายด้าน อ่า แต่ว่าช่วงเวลา หก เดือนที่แป้งส่งเรซูเม่ไป ในหลายๆบริษัทไม่มีบริษัทไหนตอบกลับมาเลยนะคะ เพราะแป้งเองเนี่ยก็อายุเกิน สามสิบห้า แล้วเนาะ ซึ่งหลายบริษัทเนี่ยเขาก็จะไม่รับพนักงานประจำที่อายุมากกว่า สามสิบห้า ใช่ไหมคะ ระหว่างนั้นเนี่ยแป้งก็ยังเชื่อนะคะ ยังคงรอคอยแล้วก็อธิษฐาน แล้วคาดหวังว่าพระสัญญาของพระเจ้าจะเป็นจริงในชีวิตของแป้ง แต่ในช่วงเวลานั้นเองเนี่ยแป้งก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งพระวิญญาณเนี่ยคอยจะเตือนแป้งเนาะในเรื่องของการที่แป้งต้องกลับใจใหม่ในบางเรื่องแล้วก็ยอมพระเจ้า แต่แป้งเองเนี่ยจะพูดว่าเรามีความเย่อหยิ่งอยู่ในใจค่ะ ด้วยความที่แป้งก็รู้จักพระเจ้าเดินอยู่ในทางของพระเจ้ามานานเกือบ ยี่สิบ ปี ทำให้เราคิดว่าเรารู้และเรามีความเข้าใจแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้ผิดในเรื่องนั้น มันเหมือนกับเสียงของพระวิญญาณเริ่มเบาลง เริ่มไม่ชัด เริ่มไม่ค่อยชัดและเริ่มไม่ค่อยได้ยินการเตือนของพระเจ้าแล้ว แล้ววันหนึ่งพระองค์ก็ส่งสามีมาเตือนแป้งนะคะว่าแป้งต้องกลับใจใหม่นะคะ ในหลายๆเรื่อง แล้วแป้งเองเนี่ยก็เถียงกลับไปว่าเราไม่ได้ผิด ทำไมต้องกลับใจ เราก็ ก็ถูกแล้ว เราก็ทำถูกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่แป้งรู้เลย เมื่อแป้งยอมเชื่อฟัง นั่นคือความผิดบาปที่แป้งต้องกลับใจแล้วก็ยอม แต่จะบอกว่าในช่วงเวลานั้นน่ะ ใจของเราอ่ะ มันดื้อดึงมากค่ะ คือทุกครั้งที่พระเจ้าส่งสามีมาเตือนแป้งก็เถียงกลับไป เถียงตลอด เป็นระยะเวลาหลายเดือนมากๆ ถ้าจะพูดก็น่าจะเป็นช่วงเวลาหกเดือนนั้นเลยทีเดียวนะคะ ที่พระวิญญาณทรงเตือนว่าเรื่องนี้เราต้องเปลี่ยน เรื่องนี้เราต้องยอม แต่เราก็ยังไม่ยอมสักที ก็พึ่งพาพระเจ้านะคะ ว่าพระองค์ช่วยลูกด้วย แบบลูกขอตัดสินใจแล้วที่จะเปลี่ยน หลังจากช่วงเวลานั้นนะคะ พระเจ้าก็ส่งสามีมาเตือนอีก และแป้งก็ไวในการกลับใจใหม่มากขึ้น แต่จะบอกว่า มันมันเหมือนช่วงเวลาที่เราเจ็บปวดเหมือนกันนะคะมันเหมือนกับเราอะต้องยอมและยอมและยอมมากขึ้นอีกแต่หลังจากที่เราเริ่มตัดสินใจเราก็ จิตใจของเราอะค่ะก็อ่อนลง นะคะแล้วเมื่อเรามาถึงจุดที่เราถ่อมใจแล้วยอมจำนนกับพระเจ้าจริงๆ พระองค์ก็ทรงนำ พระองค์ก็ทรงนำแป้งนะคะให้ได้งาน ซึ่งช่วงเวลาที่ยังไม่ได้งานประจำอะค่ะแป้งก็ได้ขายน้ำเนาะขายชาไข่มุกที่พระวิญญาณทรงนำให้แป้งค้าขายเริ่มมีกำไรนะคะแล้วก็รายได้ที่พระเจ้าทรงอวยพรให้แป้งมีแป้งก็ถวายสิบลดอย่างสัตย์ซื่อทุกครั้งนะคะซึ่งพระองค์ก็เริ่มอวยพรมากขึ้นมีลูกค้ามากขึ้นนะคะในการขายน้ำนั้นหลังจากนั้นแป้งก็ยังคงอธิษฐานอย่างต่อเนื่องด้วยความที่แป้งตั้งใจอยากเห็นการอวยพรในเรื่องของงานซึ่งอยากจะเข้าไปทำงานประจำนะคะเพื่อที่เราจะมีรายได้ในการดูแลครอบครัวมากขึ้นก็อธิษฐาน จนเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนหลังจากที่ใจของเราเริ่มยอมหลังจากที่พระองค์เริ่มอวยพรในเรื่องของเอ่อการขายน้ำชาไข่มุกนะคะพระองค์ก็นำให้แป้งได้เข้าไปทำงานพาร์ทไทม์แป้งได้ job พาร์ทไทม์นะคะในช่วงเวลาหนึ่งเดือนเนาะมันอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ในช่วงเวลาของการทำงานหนึ่งเดือนนั้นแป้งเองก็สัตย์ซื่อนะคะในการที่จะไปทำงานแล้วก็ พระวิญญาณเนี่ยก็เหมือนเรียกร้องให้แป้งนะคะ ยอมให้พระองค์ใช้มากขึ้นอีกในเรื่องของการประกาศข่าวประเสริฐซึ่งจะบอกว่าแป้งเองเนี่ยก็มีความไม่กล้าที่จะประกาศกับคนแปลกหน้าอยู่นะคะทำให้วันนั้นนะคะแป้งตัดสินใจที่ยอมกับพระเจ้าว่าพระเจ้าขอพระองค์ใช้ลูกให้ลูกแบบได้เป็นพระพรกับคนที่ยังไม่เชื่อให้นำความรอดไปถึงเขา แล้วก็เมื่อแป้งตัดสินใจยอมพระเจ้าในเรื่องนี้ มากขึ้นอีกพระเจ้าก็ทรงอวยพรในช่วงเวลาของการทำงานพาร์ทไทม์นั้นนะคะเจ้าของบริษัทที่เขาจ้างแป้งทำงานพาร์ทไทม์เขาก็ติดต่อมานะคะโดยทางโทรศัพท์เลยโทรมาหาแป้งนะคะว่า คือเขาสนใจเราเห็นโปรไฟล์เราแล้วเขาสนใจอยากให้เราเข้าไปทำงานประจำในบริษัทเขานะคะแป้งเองก็ รู้สึกว่าเอ๊ะพระเจ้าสิ่งนี้คือใช่ไหมก็เริ่มที่จะปรึกษาพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้พระองค์ทรงนำว่าถ้าเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าลูกก็ขอตัดสินใจที่จะรับโอกาสนี้และพระวิญญาณก็ confirm ในใจว่านี่เป็นโอกาสเป็นบันไดที่พระองค์จะนำเราเข้าสู่งานประจำนะคะแป้งก็เลยตัดสินใจ ตอบกับเจ้าของบริษัทว่าแป้งสนใจ นะคะซึ่งเจ้าของบริษัทเองเนี่ยก็บอกแป้งว่าบริษัทเขาเนี่ย จะทำงานจันทร์ถึงเสาร์นะคะแต่สำหรับแป้งเองเนี่ยเขาให้แป้งทำงานจันทร์ถึงศุกร์ คือตอนนั้นรู้สึกว่าพิเศษมากสำหรับเราและมากไปกว่านั้นคือเจ้าของบริษัทบอกว่า เราอยากได้เงินเท่าไหร่ ให้เสนอได้เลย แป้งก็เสนอไปนะคะตามวุฒิตามประสบการณ์ที่เรามีนะคะและเขาก็ไม่ต่อรองเลยนะคะเขาบอกว่าเขาโอเค ที่จะรับแป้งเข้าทำงานประจำในเดือนหน้าเมื่อจบจ็อบพาร์ทไทม์นี้ก็ให้เราสามารถเริ่มต้นงานประจำได้เลยนะคะจะบอกว่าการเดินทางจากที่บ้านที่พักอะค่ะซึ่งตอนนั้นแป้งพักอยู่ที่สำโรงนะคะแล้วก็ต้องมาทำงานที่บางแคใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งก็จะพูดว่าใช้เวลามากทีเดียวนะในการเดินทางไปและกลับอีกชั่วโมงครึ่งแต่ระหว่างนั้น แป้งขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์นะทรงเสริมกำลังและพระองค์ก็ดูแลในการเดินทางเรายังคงสัตย์ซื่อไปทำงานไม่เคยสายเพราะว่าแป้งเองตั้งใจที่จะทำงานอย่างถวายเกียรติแด่พระเจ้าจริงๆนะคะ ก็หลังจากที่เราเริ่มทำงานประจำแล้ว ได้หนึ่งเดือน ทางเจ้าของบริษัทนะคะก็เรียกแป้งไปนะคะเพื่อที่จะพูดคุยแล้วก็ประเมินการทำงานนะคะก็หลังจากที่พูดคุยกันจบ เจ้าของบริษัทก็บอกว่า เขาเห็นการทำงานของเราเห็นการที่เราเนี่ยมาตรงเวลาเห็นแบบในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราได้ทำในช่วงเวลาที่ผ่านมา เขาโอเคที่จะรับแป้งเข้าเป็นพนักงานประจำเลยก็คือบรรจุเลยผ่านโปรเลยซึ่งตามกฎของบริษัทแล้วอะค่ะต้องใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนเขาถึงจะพิจารณานะคะเข้าไปเป็นพนักงานประจำ ก็รู้สึกว่าเนี่ยค่ะเป็นประตูที่พระเจ้าทรงเปิดเป็นพระพรที่เทลงมามากขึ้นแล้วตำแหน่งที่แป้งได้เป็นก็คือผู้จัดการนะคะ คือทางเจ้าของบริษัทบอกว่าเขารับแป้งเข้าทำงานประจำในตำแหน่งผู้จัดการ และบริษัทนี้นะคะเป็นบริษัทที่พระเจ้าอวยพร มาถึงแป้งเลยคือ ทุกมื้ออาหารกลางวันนะคะ ได้ทานฟรีเราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยในเรื่องของอาหารกลางวันนะคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นพระพรมากๆเลยคือทางเจ้าของบริษัทบอกว่า เขาเห็นว่าเราเดินทางไกลนะคะจากบ้านมาทำงานใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งทางเจ้าของเนี่ยเขามีตึกอยู่ตึกหนึ่งที่ไม่ได้มีคนอยู่นะคะเป็นตึกสี่ชั้น เขาบอกว่าเขาให้แป้งเข้าไปอยู่ฟรีเลยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายให้เราจ่ายแค่ค่าน้ำค่าไฟเท่านั้นเองสามารถที่จะอยู่ห้องไหนก็ได้ในตึก แล้ววันที่แป้งเข้าไปดูตึกนั้นนะคะที่เป็นที่พัก ห้องกว้างมากอะค่ะคือขอบคุณพระเจ้ามากเลยเรารู้เลยอะค่ะว่า หลังจากที่เราตัดสินใจ ทิ้งบาปนะคะ ยอมถ่อมใจลงยอมจำนนกับพระเจ้ายอมให้พระเจ้าใช้มากขึ้น นะคะแล้วก็ สัตย์ซื่อในการที่จะ ถวายสิบลดนะคะรวมไปถึง จะบอกว่าพระเจ้าทรงนำมากเลยอะค่ะให้แป้งนะคะได้มีโอกาสประกาศข่าวประเสริฐกับน้องที่ทำงานแล้วเจ้าของบริษัทแล้วเขาก็เปิดใจต้อนรับพระเจ้าด้วยอะค่ะ คือเรารู้เลยว่าเมื่อเรายอมกับพระเจ้า ยอมจำนนจริงๆว่าพระองค์ คือลูกยอมแล้วที่จะเปลี่ยน ลูกยอมแล้วที่จะให้พระองค์ใช้ พระองค์ก็ทรงอวยพรจริงๆนะคะ คือนี่คือพระพรที่เรารู้เลยว่าในช่วงเวลาที่เป็นวิกฤตของโควิดอะค่ะ หลายๆบริษัทเนี่ยปลดพนักงานออก แต่สำหรับคนของพระเจ้า พระองค์ทรงเปิดประตูแห่งพระพร ให้เราได้ก้าวเข้าไปทำงานประจำ ได้งานที่ดี ได้รายได้ที่มาก มากตามที่เราปรารถนา ที่เรานั้นขอกับพระเจ้าไว้อย่างเจาะจงอะค่ะ พระองค์ทรงอวยพร หนักมากนะคะ ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลย อยากจะบอกพี่น้องว่า ให้เราอะค่ะ เริ่มสำรวจชีวิตของเรา นะคะ เริ่มดูซิว่าสิ่งไหนที่มันเป็นสิ่งอุดตัน อยู่ในชีวิตของเรา มันเป็นสิ่งที่ เรายังไม่ยอมกับพระเจ้า สิ่งที่เรายังไม่ทิ้งเพื่อที่เราจะเปลี่ยน เป็นสิ่งที่ทำให้พระเจ้าไม่สามารถอวยพรชีวิตของเราได้ หรือความไม่สัตย์ซื่อบางเรื่อง นะคะ หรือท่าทีบางอย่าง ที่เราเอง ยังไม่ยอมตัดสินใจนะคะ อยากให้เราตัดสินใจที่จะทิ้งสิ่งเหล่านั้นจริงๆ มาถึงถึงจุดที่ยอมแตกสลายจริงๆ มันอาจจะเจ็บปวดนะคะ แต่แป้งรู้ว่าหลังจากที่เรายอมให้ชีวิตของเรานะถูกเผาด้วยไฟของพระวิญญาณ ยอมให้พระวิญญาณเข้ามาทำงานในชีวิตของเรา ยอมที่ให้พระองค์ทรงนำเราฟังเสียงพระวิญญาณเสมอ ถามพระองค์ในทุกๆเรื่อง ให้พระเจ้านำเราในทุกๆย่างก้าวอะค่ะ เราจะก้าวเข้าสู่แผ่นดินคานาอัน ก้าวเข้าสู่ดินแดนที่เต็มไปด้วยน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ มีพระพรที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้กับเราทุกคนจริงๆนะคะพี่น้อง อยากจะหนุนใจพี่น้องด้วยข้อคัมภีร์ข้อหนึ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เตือนแล้วก็สอนแป้งนะคะ พระคัมภีร์นะคะ ในพระธรรมยากอบได้พูดไว้ว่า พระเจ้าทรงต่อสู้ผู้ที่หยิ่งจองหอง แต่ประทานพระคุณแก่คนใจถ่อม นะคะ แป้งรู้เลยว่าแป้งเองถ่อมใจลง ยอมให้พระเจ้าเข้ามาเปลี่ยน ยอมให้พระเจ้าใช้ชีวิตของแป้งมากขึ้น แป้งได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าจริงๆนะคะ สำหรับคลิปนี้อยากแบ่งปันพี่น้องเนาะ เป็นคำพยานที่อยากถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ สำหรับคลิปนี้ที่ได้แบ่งปันนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ